กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียม
อุปกรณ์พี่น้อง
อุปกรณ์จ้ามีของแล้วก็ตังเนาะ
ตั้ง ยางยืด
ยางยืด
<laughs> ติดจักจั่นพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศแดดๆพี่น้อง
แล้วก็ไม้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแดดๆพี่น้องเลย ตอนนี้เฮาอยู่ข้างถนนพี่น้อง ข้างทาง อันนี้คือทางไปบ้านบ่าวบอยเด้อพี่น้องเด้อไปทางนี้ไปบ้านสาวจอยบ้านบ่าวบอยเนาะ บ่ไกลกับทางเข้าบ้านเฮาอันนี้เป็นทางแหวกเข้าบ้านเฮาพี่น้อง ไปทางแหวกเข้าบ้านเฮาคันตรงไปเลยสิออกหนองนกเขียน ออกปากซองเมืองสองคอนเนาะ อันนี้คือหมู่บ้านบ้านนาบ่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ ที่แนมเห็นนี่ เป็นหมู่บ้านบ้านนาบ่อเนาะอันนี้เป็นทงไฮ่ทงนาบ้านนาบ่อน้องเตะพี่น้อง ทงไฮ่ทงนาบ้านน้องเตะบ้านนาบ่อเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็อยู่ทงไฮ่ทงนาอยู่ห่มโพ ห่มไฮ่เนาะ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยออกมาโหลดคลิป แรกๆก็ออกมาโหลดคลิปก็เลยแบบว่าให้บ่าวต่ายไปเอาตังเนาะสิมาติดจักจั่นเลยพี่น้องเอ้ย ห่มโพไฮห่มไฮ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า แดดร้ายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ได้ แดดโพดโพ
โอ้โห ตายแล้ว
แต่ว่าอยู่ในห่มนี่เย็นแล้วก็มีลมพี่น้องเอ้ยลมโตนหูมา เพราะว่าบ่มีต้นไม้หลายเนาะและห่มนี่ก็ใหญ่ คันแม่นอยู่ใกล้หน้าเฮานี่นะ สิมาปูสาด เอานั่นอันนี้มาตำกินคือสิคักเนาะ แต่ว่ามันอยู่พี่ทางน้องเตะพี่รถเข้ากายสนั่นพี่น้องเอ้ย <laughs>
อ่ะเนี่ยเจ้ามาเบิ่ง
งัวกินหญ้าพี่น้อง บรรยากาศโล่งโล่งพี่น้องเอ้ย แถวนี้มีแต่ห่มใหญ่ๆเลย อยู่เป็นแปลนนะไฮ่นาพี่น้อง พูนบ่าวต่ายไปเลยพี่น้อง สู้สู้ บ่สิทาอยู่นี่เด้อ สินั่งทาอยู่โฮม <laughs> นั่งให้กำลังใจกับพ่อ บ่หยอกบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย ว้าย พ่อเฒ่าอันนี้คือยิ้มคักแท้ ยิ้มแป้นๆ มาฮอดบ่อนจักจั่นแล้วพี่น้อง จั่นฮ้องหลายๆ
ถือเด้อ ยางยืดเด้
ตอนนี้บ่าวต่ายกำลังอัน
เอาแล้วกุญแจรถ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอายางใส่ไม้สาวพี่น้องเอ้ย
นี่ยางตั้งพี่น้อง เบิ่งสิทดสอบสิเบิ่งพี่น้อง บ่ใช่มือเด้อพี่น้อง นี่ ติดก่อน
ลุยลุยลุย
เนี่ย เห็นแล้ววะ เห็นแล้ว ฮ้องเจ็ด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 อยู่
แถวนั้นแหละ แถวง่าไม้นะ
อุ้ย ตัวแรกแฮงหมานคือ
ขนาดอะ <clears throat> เฮาเอาไม้เด้ขึ้นมันยังไปแหละเนาะ คันนี้เฮาจะเอาถุงยางกวบคืออัน FC เพิ่นว่า โอ้ย มันไปเบิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
ในไส ในไส โอ้ย กล้องก็คือบ่อยากแจ้ง
นี่พี่น้อง
นี่ได้แล้วจ้าพี่น้อง ได้อีกแล้ว โอ้ย ตัวลุ่มนะต่าย เห็นอยู่นะไม้ตัวลุ่มนะ
เรียบร้อยแล้ว
ได้อีกแล้วจ้าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้บ่าวต่ายติด บ่าวต่ายแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ยว่าง่าใด เพิ่นสิจัดเองเลยบัดนี้ เออ อู้ พี่น้อง นี่ เรียบร้อย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง แทนแทนแทน <laughs> โอ้ ตัวแม่ โอ้ ตัวแม่ ยางเหนียวยืดๆ พี่น้อง ได้ไปแล้ว เอาใส่ของ หาอีกพี่น้องเอ้ย คันบ่ฮ้องแล้วเฮาบ่อยากค่อยเห็นปานใดพี่น้อง คันมันฮ้องแล้วใครแน่ แนบตามเสียง แม่นแหละ นี่ลำไม้ กก อันนี้ก็คือกกจิกพี่น้อง กกจิก จิกกกฮังบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ฮ้องแล้วมันบ่อยากเห็นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกำลังสิเอาอีกแล้ว อื้อ ติด อุ้ย ได้แล้ว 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 ยา เอ้ย ยา ติดนี่คือเฮาติดเทื่อละโตเด้พี่น้องเอ้ย เฮาติดเทื่อละหลายโตมันสิบ่ได้ เพราะว่ามันเห็นตัวนั้นดืดๆๆๆอยู่ในยางแล้วมันสิปบเนาะ คันว่าแบบว่ามันคือหลายๆ โตจับลามๆ อยู่คือแมงอี แมงอี แมงอีดำน่ะ มันสิติดเทื่อละสี่ห้าโตหรือว่าเทื่อละ 10 โตก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแมงจักจั่นมันบ่ได้เด้พี่น้อง มันบิน
จักจั่นมันหลักแฮเนาะ
แม่น ปกติคือว่าแบบว่า อันนั้นเลยติดแล้วเอาใส่คุน้ำพี่น้อง ยางตังมันจังสิบ่ได้อันเหนียว มันจังสิบ่ได้ติดไปสู่ที่ โอ้ กำลังเลาะหาพี่น้อง <coughs> เจ้าของช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นตากล้องให้ พุ้นๆๆ เย็นๆๆๆ อยู่พุ้น บ่าวต่ายก็เอิ้นว่าเย็นๆ แล้วเด้พี่น้อง คันแมงจักจั่นฮ้องเย็นๆๆ <laughs> นี่พี่น้อง จับในกกอกครับพี่น้อง เด้ นั่นๆๆ หั่น ฮ้องเย็นๆๆๆ เบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง รอลุ้นนำกันพี่น้อง ปั๊บ ดู แทนแทนแทน ว้าว บ่ได้ ตัวเดียว ติดได้แต่ครั้งละโต
ได้แล้วจ้าพี่น้อง
แทนแทน อันนี้คือแมงจักจั่นเด้อพี่น้อง โอ้ย กล้องก็คือบ่อยากอันนั้นวะ นี่ ดิ้นแดบๆ อยู่เลย อันนี้คือตัวผู้เด้อพี่น้อง
ครั้งแรกของปีได้นี่พี่น้อง
ว่าอันนี้คือ
กับบ่าวต่าย
ตัวผู้เนาะ ตัวผู้นี่มันสิฮ้องแอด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 สิ
เทื่อหนึ่งเนาะ
แต่ตัวแม่นะมันสิบ่ได้ฮ้องพี่น้องเอ้ย ตัวผู้มันสิมีกาบ กาบฮ้องมันต่างหาก เขาสิเอิ้นว่าปอดมัน
ปอดมันใหญ่ ไม่ใช่หวาน
นี่พี่น้อง เห็นนะพี่น้อง ดำๆ นี่ นี่ในง่าโง่
เหลือมตา
นี่พี่น้อง ปั๊บ โอ้ย บ่ได้ พู้น พู้น จับกกนะ พู้น วิ่งไปจับกกนั่นแหละ นี่ ติดแล้วพี่น้อง แทนแทนแทน ลงมา ปั๊บ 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 ปาดโธ่พี่น้อง เจ้าของช่องเพิ่นว่ามันสิไปฮอดไสเพิ่นว่า อุ้ย คุณนะ เฮ้ย อันก็ได้จักโตแล้ว
หากะได้อยู่ห้าหกโต หากะได้อยู่หกโต
ติดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังหาเลาะเบิ่งอยู่พี่น้อง แม่นแม่นแม่น
เปลี่ยนดอนแล้วพี่น้อง เข้ามาอีกตรงข้ามกับมันจอดรถไว้นะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะ
เปลี่ยนดอนแล้วก็เปลี่ยนไม้พร้อมพี่น้อง
<laughs> เปลี่ยนดอนเปลี่ยนไม้พร้อม
ขวางป่าพร้อมพี่น้องเอ้ย
มันยาวเกินเนาะ
แม่นละ โอ้
ยาวเกินไป เฮ็ดหยังอะน่ะ
สั่งน้ำเด้ ตัวที่ว่าคนจีนเพิ่นถือได้ เพราะว่าอันเวลาสิฮอดตรุษจีนแล้วเพิ่นเอาไปปลูกไปเด้
เออ
เพิ่นเอาไปแช่ใส่น้ำเมี้ยนว่ามันของไผออกดอกหลายแล้วแบบว่า แบบผู้นั้นสิกิจการก็หันเฮ็ดหยังก็สิรุ่งเรืองหั้นนะ
โอ้ แนวนั้นบ่
แม่นแหละ ที่เคย
บ่าวต่ายนี่ฮู้จักไปเบิดเลยพี่น้อง
เคยตัดไปขายเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
ตัดไปขายมันก็จะเป็นหมัดเป็นหมัด ก็จะเอาไปใส่เนี่ย ใส่ไหเลย ใส่โอ่ง
อันนี้เฮาก็บ่ได้ไปลองเบิ่งเนาะ <laughs>
เรียกว่าคนจีนหรือว่าคนเวียด
เฮาบ่แม่นคนจีน
เพิ่นถือว่าคันว่าปลูกอันนี้ออกดอกหลายแล้วว่าสิแม่นผู้นั้นสิหาเงินหาคำ แม่นกิจการสิดีอะนะ
ดวงสิดี ดวงสิเฮง
โอ้ บ่มีนี่ ปลูกไปขนาดปะ ติดก็บ่อยู่ว่ะ ปั๊บ เมา
เอ้า ได้แล้ว อ้าว ได้หยังอะนะ แมงอี
แมงอีเสือพี่น้องเอ้ย
แมงอีเสือพี่น้องเอ้ย โตมันก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ปีกเหลืองๆ พี่น้องเอ้ย ทางหน้าก็สิโตอยากดำๆ เนาะ
แม่นแหละ นี่พี่น้อง
นี่ เฮาได้ยินเสียงตึ๊ดตึ๊ดอยู่เลยเนี่ย จะอยู่ในไส
แล้วนี่ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ว้าย
ได้หลายเติบแล้วจ้า โอ้ เสียงฮ้องสนั่น
ฟังแต่เสียงก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย
เสียงฮ้องสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เสียงขวกๆ เคียๆ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ใบตอง
ใบตองพี่น้องเอ้ย หนาลื่นตึน <coughs> มดอยู่แถวป่านี่พี่น้องเอ้ย เป็นฮังมดแดงพี่น้อง เจ้ามีไข่ไปจังเนาะ เบิ่งสิลองจ่อลองเบิ่ง อ้าย แม่ออกมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วจ้า
เรียบร้อย แมงอีเสือคือเก่าพี่น้อง
แมงอีเสือคือเก่าจ้า
อุ้ย ฮ้องดังๆ
หน้าสัตว์หลังละลาย
เฮ้ย
ได้แมงจักจั่นพี่น้อง จักจั่นตัวนี้ อ้าโธ่ ทั้งหมดครบกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย
จักจั่นตัวผู้พี่น้อง ยางยืด
จักจั่นตัวผู้นี่พี่น้อง ถ้าเป็นตัวแม่ก้นมันสิแหลมๆ พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
โตดโปด ได้ ได้ ได้
กว่าสิได้แต่ละโตพี่น้องเอ้ย ต้องใช้ความพยายามขนาดเลย ค่อยๆ เบาๆ พี่น้อง เห็นแฮงเพิ่นก็บินไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ปานนี้สิไปเอาถุงยางอันขาวๆ ไปกุมากวบ
โอ้ มันหลักพี่น้อง มันแห่
บ่ได้ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
มันบ่คือมันหลายตะกี้พี่น้องเอ้ย ตะกี้แบบว่า คือบ้านบ่าวต่ายมันหลายพี่น้อง ไปบักเอา
โอ้
ต้นหนึ่งก็ได้เป็นเต็มของ
ถ้าเป็นกลางคืนน่ะกวบเอาได้เนาะ
นั่นแหละ ไปบักเอากลางคืนแหละพี่น้องเอ้ย มันตกลงมามันก็ไต่งูเงียบอยู่แถวดิน เอาเก็บเอาโลด มันก็สิอีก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 ไปสิแหละ มันก็สิอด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 อยู่มันจะจั่น ตัดเอาตัด
อันนี้คือวิธีหาติดจักจั่นพี่น้อง ต้องเอายางใส่ลำไม้แล้วป่อนขึ้นไปพี่น้องเอ้ย ใส่ปลายไม้ป่อนขึ้นไป ถ้าเฮาใส่ถุงขาวๆ ครอบเอานะ มันบ่ได้พี่น้อง มันหลัก มันแห่ บ่ได้กินแน่ๆ มันสิบินไปหนีไปก่อน
โอ้ โอ้ พลาดยังไงเลย
ได้แล้วจ้าพี่น้อง
ไปไหนแล้ว ปั๊บ ถ้าไปอยู่กับเพื่อนซะดีๆ
อีกแล้ว อีกแล้ว ว้าย
โอ้ บ่อยู่
ลัก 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 นี่
จะไปไหนล่ะ
อ้าย พี่น้อง ติดไป ติดไปกะม่วนไปพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแสงแดดนี่ติกระเดียกระดอเผาเลยตอนนี้ เหื่อไหลไคลย้อยแล้วตอนนี้
ตาลิงตาลายล่ะ
ตาลิงตาลาย
ตาแดงล่ะพี่น้องเอ้ย
ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ <laughs> เป็นไข้เป็นไออยากจะได้เซาเนาะพี่น้องเนาะ ฆ่าเชื้อไปนำแสงแดดว่าติ
บ่ได้ยินเสียงตรีตรีใช่เนาะ แนมใส่กัน แนมใส่กัน
อีกแล้ว ได้อีกแล้วจ้า
จ้า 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 อีเสือ
<laughs> แมงอีเสือพี่น้องเอ้ย แมงอีแมงจักจั่นเนาะ ฤดูนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว พี่น้อง จักจั่นโตบักใหญ่ <laughs> จักจั่นอันนี้โตเป็นโตผู้พี่น้องเอ้ย
ผู้
โตผู้จ้าพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ไปจับแมงจีนูนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ อุ้ย ม่วน
บ่มีตากล้องพี่น้อง เฮาก็ย่านมันปีมันไปเนาะ บ่าวต่ายก็เป็นคนที่ว่าขึ้นสั้น เฮาก็เป็นคนเก็บอยู่ข้างล่าง ถ้าว่าเก็บซ้ามันก็สิไปเนาะ แล้วเฮาก็อิหยังก็เอาผ้าตั่งเนาะไปปูอยู่พื้นเนาะ
แม่นแหละ
เฮาก็แบบว่าฮุบๆเอาเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้
แบบว่าสั่นมันลงมาแล้วก็เฮาก็ฮุบๆเข้าแล้วก็เอาส่วนใส่คุเลยพี่น้อง
แม่น โอ้ย เสียดายบ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ย
ได้บ่ก็หลาย ม่วนเป็นม่วนพี่น้องเอ้ย
แม่น <coughs> มาให้เบิ่งดู
อย่าซูนแฮงเด้ จักหน่อยแฟนคลับบอดี้สแลมสิ
<laughs>
ซูนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงสวดๆเลยพี่น้อง
สวดๆเลยจ้าตอนนี้ โอ้ย มันขึ้นไต่เทิงเบิดพี่น้อง
ไต่นำแคม
อุ้ย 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 ไต่แคมเบิด
ว้าย หูสิแตก หูก็สิแตก
ได้หลายเติบพี่น้อง เอาแหละพี่น้อง คลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แสงแดดแฮงหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> แมงอีแมงจักจั่นฮ้องดังแฮงขนาดเลยพี่น้อง หูสิแตกตอนนี้ ไปแล้วพี่น้อง ปะ เมือเฮาก็ได้บัดนี้